ท่าเรือไอคอนสยามท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะตอนนี้ก็ที่ว่าจะ เทียบท่าเรือห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะห้างที่สวยงาม ว้าว ตอนนี้เรือก็จะเข้าเทียบท่านะฮะสถานที่ที่ บอกไว้เลยว่าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะวันนี้บาโบจะเก็บภาพบรรยากาศช่วงยามค่ำคืนเด้อพี่น้องเอ๋ยท่านใดที่ เข้ามารับชมคลิปของบาโบกับฝากติดตามตอน ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะสวยงามตื่นตาขนาดใด ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับนะครับถึงแล้วนะครับห้างไอคอนสยามท่านผู้ชมครับ ว้าว สถานที่ที่บอกเลยว่าสวยงามมากนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย โอ้โหจะมีทางเข้าพร้อมเลย ทางเข้าที่บอกเลยว่าดูแบบ <laughs> ไฮโซขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนะบาโบเองกลับมาถึงแล้วนี่คือห้างไอคอนสยาม ฟูฟูฟู วินาทีแรกที่เดินเข้ามานะครับช่วงนี้ก็ที่ว่านักท่องเที่ยวก็ อาจจะบอกกันเลยว่า ยังบ่ทันหนาแน่นเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่แห่งนี้นะฮะยามมื้อแลงบอกเลยว่าจะคลึกครื้นนะฮะ เพราะว่าจะมีระบำเนาะพี่น้องเนาะระบำสายน้ำเนี่ย ระบำน้ำพุนะฮะอยู่จุดนี้ ลานตรงนี้นะครับ นี่คือห้างไอคอนสยาม บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะฮะบรรยากาศของ ชาวต่างชาติและชาวไทยนะที่มาเยือนณสถานที่แห่งนี้ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บอกเลยว่าสวยงามสวยงามพี่น้องเอ๋ย จะมองเห็นตึกนะฮะตึกที่เป็น กระจกแก้วท่านผู้ชมครับนะครับตึกที่ มีจุดชมวิวที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับตึก King Tower มหานคร
ฟ้าไม่เล่นด้วยนะ
บาวโบเองจะ พาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ รอบๆกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นบรรยากาศห้างที่ขนานนามว่าเป็นห้างทองคำ ห้างไอคอนสยาม ขนาดหน้าห้างเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันไม่หน้าห้างเนาะ เพียงแต่เป็นด้านนอกเท่านั้นเองนะฮะยังสวยงามขนาดนี้ถ้าเป็นด้านในจะสวยงามขนาดใด คนไทยนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสร้างห้างหรือว่าห้างหรือว่าสร้างสถานที่ที่ตื่นตาตื่นใจ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆสวยงามอีหลี โอ้โหที่นี่ประเทศไทย โดยเฉพาะห้างนะฮะห้างที่สวยงามดังทอง อ๋อ งดงามพี่น้องงดงามหลาย โว้ นี่เลยภาพบรรยากาศนี่เลยภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวตามสายตาที่บ่าวโบ้สังเกตเห็นน่าจะเป็นชุดเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดเวียดนามยังมาเที่ยวเมืองไทยนะท่านผู้ชมนะฮะ สุดยอดขนาดใด ว้าว ที่นี่ละคือประเทศไทยที่นี่คือไทยแลนด์สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดความงดงาม มาฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศอีกภาพบรรยากาศหนึ่งที่สวยงามเด้อพี่น้องนะฮะบาวเองก็ที่ว่าได้มาเยือนนะฮะสถานที่ที่ หลายๆคนทั่วโลกอยากมาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ริมน้ำนะฮะท่าเรือนะฮะไอคอนสยาม ที่สวยงาม เป็นลานที่ติดริมน้ำนะฮะ กิจกรรมยามเย็นบอกเลยว่าสวยงามตระการตาแน่นอน ฝากสวัสดีทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของบาวบูเด้อนะฮะ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสิ่งสวยงามนะฮะที่ สามารถนักท่องเที่ยวนะฮะเรียกว่า ไอ้น้องชาวลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ว่างเว้นจากเวียกจากงานนะฮะก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อน ผ่อนคลายได้เนาะพี่น้องเนาะการเดินทางก็แสนสะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามาจากท่าเรือก็สามารถขึ้นตรงท่าเรือท่าช้างก็ได้ราชินีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ท่าเรือ ตากสินก็ได้พี่น้องเอ๋ยสาทร หรือว่าจะนั่งรถไฟฟ้า BTS นะฮะ มาเปลี่ยนสถานีนะจาก สยามนะฮะมาที่ตากสินนะฮะสถานีตากสินนะฮะ หรือว่ามา MRT ก็ได้เด้อพี่น้องเอ๋ย MRT ก็สามารถ มาถึงท่าเรือราชินีเนาะ ท่าเรือท่าช้างได้ ว้าวสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่จะเป็นการแสดงนะฮะระบำน้ำพุช่วงเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ งามหลายงามหลาย งามเมืองไทย โอ้ บอกกันเลยว่าเป็นวิวที่สวยงามอีหลีพี่น้องเอ๋ยหลังจากที่บาโบได้ออกไปต่างจังหวัดมื้อนี้มีโอกาสได้มา ในกรุงเทพมหานครอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ หน้าหรือว่าท่าเรือไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะมาฝากตอนทุกท่านถ้าได้ที่มักคลิปของบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีสวัสดีครับ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ยสุดยอดอีหลีสุดยอดอร่อยสุดยอดกระเดียสุดยอดกระดอ โอ้ งามหลายงามหลาย